ทำอะไร
ให้อาหารตะพาบ
จริงเหรอ มีด้วยเหรอ
นี่
อ๋อไหน กินไหม
มองเห็นไหม
อ่า ค่อยๆให้มันทีละนิดเดี๋ยวหรอกไม่งั้น
ฮะ
อืม
อ่ะเอาไป เอาหายไปเลย
อืม
ไหนอ่ะ
อันนี้ไง เอาไม่เห็นอีกเหรอ
ไหนกินด้วย
มันก็กินหรอกมันได้กิน
นี่อ่ะ
เอ้าเฮ้ยมันกลัวมันหดเข้าไปเลย
อ่ะ
มันโยนตรงนี้ไม่ได้ตีตรงนี้มันมี
มันมองไม่เห็นนะเนี่ยลูก
มันมีโคนอ่ะ
มันมันเป็นขี้โคลนไง
เอ้าแต่มันก็กินอยู่น่ะ นี่ไงมันเห็นแล้วปีนได้เลยดู
พี่อย่าโยนลงมาแรงๆเลยพี่ต้องโยนค่อย
อ่ะเอา
ลื่นไป
เอาเอา
ไม่เชื่อบอลลองปีน
เบิร์ดโทรมาถอยไปก่อนถอยไปก่อน
โยนให้หน่อย แล้วหยิบให้หน่อยดิ
ไม่หยิบ
ๆอืมคลองเล็กๆแถวสาทรก็มีตะพาบน้ำได้เนาะ
เอา ไหนนี่นะ
ยิ่งโยนยิ่งไกลไป
ตัวมันกลมกลืนกับน้ำเลยแค่มองไม่เห็น
มองไม่เห็นอีก
ปกติตะพาบต้องออกสีน้ำตาลอ่อน
เพราะว่ามันอิ่มนะตี้มันไม่กินเลย
เอากินแล้ว
อ่ากินแล้ว รอก่อนลูกร้อนมันกินเลย
มาขออีก ออกไปทางไหนอะ
เดี๋ยวโดน
อ้าวหายไปอีกแล้วอะ
adventure
อ่าวกลับเลยเหรอ
หกโมงแล้วป้า
โอเค
อ้าว
ป้าต้องมีตัวแม่ไหมอะ
ตัวแม่มันมีไม่อยู่ตรงนี้หรอก
ขับช้าๆในอ่อน
อ่ะ
แล้วมันอาจจะอยู่อีก
นี่พี่นี่เดี๋ยวเอาไปให้หน่อยหนูโยนแม่นๆเลย
ไม่ต้องปีนแล้วนะ
เอาคำเล็กๆหน่อย
เอ้ย
เดี๋ยวรอมันก่อนดิโอ้โหพี่พีชโยนที่หายใหญ่เลย
เบิร์ดถึงบ้านแล้วโทรบอกด้วยอ่ะ
ค่อยๆหย่อนมา โอ้หายหมด
ไงต่อพี่พีถือช้อนให้
Easy work easy work
เดี๋ยวไปเลี้ยงในบ้านไหม
อืมอ่านี่เอาไป
แน่ใจว่าจะเลี้ยงตอนนี้เลย
อ้าว
ยังไม่ได้ทำบ่อให้มันเลย
ป้าเอ้ยแพตตี้โยนไปฝั่งนู้นด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
มันได้ไม่เออตรงนั้นอ่ะ
มันเป็นขี้โคลนมันจมไปหมด
เออนั่นนั่นนั่น
อ้าว
นั่นไงได้นั่นน่ะเอาหายไปเลย
อ้าว
มันเหมือนไม่กลัวเนี่ย
อ่ะ
นั่น
เอาโยนตรงหน้าแล้วยังไม่กินอีก
มันหายหมดเมื่อกี้ป้าโยนอยู่ตรงนั้น
เอาเอาอย่างมุดหัวลงไปดิ
เจอแล้วไงเจอแล้ว
เจอเจอแล้ว
เอาหายไปทั้งก้อนเลย
<laughs> ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
Big size.
ป้าว่ามันคงเริ่มอิ่มแล้วมันให้มันไปเยอะแล้วล่ะ แจ่ม